สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชม มือนี้มาในรูปแบบ ยามกลางวัน หนาวท่านผู้ชมอากาศหนาวลมมากลางคืนบ่ไหวลมยางแห้งเลยนะครับเนาะต้องมายามกลางเวนมีแดดมีหยังนะครับเนาะมือนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม เออมาขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่าเป็นของขวัญปีใหม่ นะครับเนาะ เออเบิ้ง เป็นจังไดงวดนี้นะครับเนาะ วิจารณ์จะว่าเป็นหยังดอกนะครับเนาะเดี๋ยวไปที่หนึ่งมาขอพร้อมกันนะครับเนาะมาท่านผู้ชม ขอเป็นโชคลาภเป็นพิเศษ ผมนุ่มเนยกับผู้ขานะครับเนาะ ขอเลขเซียมซี่กับเลขถูก เขาหลายๆครับเขาอยู่นี่ นะครับเนาะ คืนจะทวงผู้ขาด้วยครับเด้อ มาขอโชคขอลาภ เดี๋ยวล่มด้วยครับปู่พญาเต่า ผมเลยจุดธูปจุดเทียน มาท่านผู้ชม มาขอพร้อมขอทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะมาบอกมากล่าวเพิ่น ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมเออมาขอโชคขอลาภ เรียกไทยแล้วก็ได้ดึงวันประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพระ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับเรามาขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ สร้างชื่อเสียงนะครับเนาะสร้างชื่อเสียงมา ให้พอทองแหล่นุ่มอามดังนะครับเนาะเขาตะสุกงวด นี่งวดนี้ประจำ วันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมพอทองแหล่คนเดิมพายเอฟซีหนีรอดมาเพิ่งเย็นก็มาพึ่งปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์มาขอโชคขอลาภมาให้ขอพรปู่บารมีโปรดประทานเลขไทยแล้วก็ที่หนึ่งสามตัวและสองตัวให้มอบให้แก่ผู้ขาผมสิมาเขย่าเซียมซี่ขอเลขเซียมซี่กับขอเลขธูปครับปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผมสิขอเลขธูป สามตัวแล้วก็ที่หนึ่งกับสองตัวรางแล้วก็ให้ปู่มาหยิบเลขธูปให้เออเซียมซี่นะเซียมซี่สามตัว กับสองตัวรางแล้วก็เลขธูปอีกนะครับเนาะมือนี้ หลังผมผมกล่าวจบ พอทองแลบังวาปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่มอบโชคลาภประท่าน เลขไทยแล้วที่ดึงงวดประจำวันที่สามสิบท่านว่าให้แก้พวกผู้ขาที่เป็นเสี้ยมที่หรือเลขธูปสามตัวและสองตัวคือเจ้าครับปูอัตยาศัยของปูนะครับเนาะที่มอบให้แก้ผู้ขาเป็นของขวัญปีใหม่นะครับเนาะ พอทองแหล่คนเดิมหวังว่าปูที่มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้มอบช่องมอบให้แก้ช่องพอทองแหล่คนเดิมให้ปังปังสามตัวจากเลขเสี้ยมซี่สองตัวจากเลขเสี้ยมซี่หรือสามตัวจากเลขธูประบบมันมันทัดครับสาธุ มา ปู ปูพญาเต่าบัดที่นี่สิเชิญปูพญาเต่ามาหยิบเลข เออมาหยิบเลขธูปให้ครับ ที่นี่นะครับนะมาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาพ่อทองแหล่คนเดิม อ่ะเชิญครับท่านอันเดียวครับ อันเดียวสักที่ ห้าอัน หยิบแห้งหลายเดี๋ยวครับเนาะ เอาไปครับปูเชิญครับ แดงแดงออกสองตัวครับท่านผู้ชม ออกสองตัวนะมา มาทำการจุดกันให้สองตัวครับ ครับว่าว่าดีเพิ่นให้รูปทูบสองอันปูพญาเต่า ก็เย้าเสียแรกให้ห้าอันบ้าคือหยิบให้หลายแต่ สิวางใดบุเอ้าก็พิเศษว่าเป็นบ่สามสิบธันวาพอต้องแรกให้เจ้าพิเศษให้ได้หลายพอนะให้ทูบห้าอันบุญวันที่นี่เหลือลงมาจากห้าเหลือสองมา จุดถึงสองเลยท่านผู้ชมเพิ่นให้สองกับจุดสองตัวเนาะนะครับเนาะปูพญาเต่าผู้สาวคิดอ่ะนะครับเนาะเพิ่นให้ หมูเจ้าเรียกเอานะผู้ชมหมูเจ้าได้กระบาลไปเนาะครับเนาะ อืมมาจุด ให้หมูเจ้าเบิ่งเออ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 พร้อมกัน กับพ่อทองแหล่ เบิ่งด้วยกันทั่วโลก ว้าวหนาวอยู่เลยถอดเสียขันยาวออก แกว่าถอดให้หยัง จักแล้ว แกว่าถอดให้หยังล่ะทีมงานห่างห่างใหม่ จะแตกสาดาโมกันไปทางไหนแน่ไปหาปูหาปลาไป หารับจ้างทางไหนแน่บูยักษ์เวียน ปที่นี่ก็จะมาขึ้นกับพักกันเมื่อยเฮ้ยได้บูบ่มาหาพอท้องเดินคนเลียเลยอีกอย่างหนึ่งก็มันอากาศจังสี่นี่ครับว่าอยากไปกลางคืนหรอกครับ พอท้องเลียนี่ก็เจออากาศเย็นๆแน่นี่สิปวดหัวนะครับเนาะ สิปวดหัวไหมก็เจออากาศเย็นๆไหมท่านผู้ชมเลยอีกอย่างหนึ่งขานี่ ขานี่ใส่เหล็กครับขาพอท้องเลียนี่ นี่นี่คางนี่ใส่เหล็กนี่ เกิดอุบัติเหตุสมัยนั้นเนาะครับเนาะนี่เหล็กยังคาอยู่เลยท่านผู้ชม เออหนาวหนาวนี่เสียวอยู่เด้จิตจาดจิตจาดอยู่หาลังเถื่อบานะครับเนาะ นี่ว่าบ่เป็นหยังดอกมันไกลหัวใจอยู่ พอท้องแลบอกให้ฟังซื่อๆดอกนะครับเนาะ ไกลหัวใจอยู่พอท้องแลเออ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 นี่นะครับเนาะคนเฮา ไปนี่หยังถึงข่าวอยู่ใส่มันก็ไปเด้อท่านผู้ชม เบิ่งโอ้เลขทูบจะเป็นหลายอยู่นี่เบิ่ง ลบออกซะ เอา ต้องไผแน่ดอกบ่เอาดอก มัน มันหลายโพดเดี๋ยวผู้เจ้าสิว่า เอาลบเอาของของพอสองเรือสองอันนี่ ปูพญาเต่าคนหยิบให้สองอันบ่หัน เดี๋ยวที่นี่บ่มีของเก่าของบ่มีของเก่าดอกมีแต่ของใหม่ของพอสองเรือละบาดนี้ของของเก่าพอสองเรือโละหรอก อ่า โละแล้วดวงไผ่ดวงมันเออ หลาย ไฟใหม่มือโอ้มือใหม่ไฟ เออ เออพอนะโอ้ยพอต้องเรียจะสิเออคือจังอัน คือสาวเบาเขียดไร คือ คือฝนเออพอนะ อันนี้พอต้องเรียถือไฟเออ ถือไฟเออบ่เป็นหยัง แต่ว่าถือถือน้ำฝนเออที่อ๋อนะครับเนาะ มาเหตุจังไดนอบัดที่นี่นาทีของเสียมซี่ซี่เสียมได้บ่เนี่ยปู ปูพญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะบัดที่นี่ผู้ขาสิเชิญปูลงจากบัลลังก์ เดี๋ยวสิท่องเรียกถวกเรียกถูกเออเรียกหางประทัดให้เบิ้งของเก่าของเจ้าอยู่นี่ของประจำปูอยู่นี่ออกทุกงวดนะครับท่านผู้ชมต้องให้เบิ้งเป็นแนวทางอ่ะมาที่นี่มา แนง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 เป็นนาทีละถึกเออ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 มามาที่นี่ขอเพิ่น สามตัวกับสองตัวมาปู นี่ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ที่มาขอเด็กเทียมซี่ได้บ่หน้าที่ระทึกนี่ปูมอบเป็นของขวัญปีใหม่เลขไทยรางวัลที่หนึ่งวันประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเชิญปูมาหยิบเลขไทยรางวัลที่หนึ่งวันที่สามสิบนี่ละเอาหลังจากหยิบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ไปหยิบสองตัวรางตัวนะครับเนาะเอาเชิญครับท่านเลขไทยรางวัลที่หนึ่งหมายเลขเอา แน่งแน่ง หมายแรกเลขเสียมซี่ปู่พญาเต่าหยิบมาแล้วครับหมายเลข เก้า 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 เลขประจำตัวเพิ่นเนาะครับเนาะเลขประจำตัวปู่พญาเต่าหมายเลขเก้าขักมาบาทเดียวมึงพอต้องเรียยิ้มเปื่อยเปื่อยเอ้าปู ไม้ที่สองต่อจากเลขเก้ามาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอ้าเชิญครับท่านเอ้า แน่งแน่ง หมายที่สองปู่พญาเต่าหยิบหยิบเลขเสียมซี่ให้เป็นเลขไทยแล้วที่หนึ่งหมายเลข ฮ่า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  ฮ่าครับ ร่วมกันเก้าห้านี่อยากหัวตาตะตัวป้าดเลขจ้ามได้นี่ ดูนะครับเนาะเอาเก้าห้าแล้วครับเก้ากับหกตัวเดียวกันพอเราเพิ่นว่านะครับเนาะวันที่นี่ต่อจากเก้าห้ามาเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งตัวที่สามตัวตัดสินปูจัดหนักเลยครับเป็นของคนปีใหม่มอบให้ เอฟ ซี พระต้องแลทั่วโลกเธอกระทัดหมายที่สามหมายตัดสินเอ้า แน่งแน่งแน่ง ไม่ที่สามไม่ตัดสินของเลขปู่พญาเต่าบอกให้ท่านผู้ชมกับพ่อทองแหล่คนเดิมเอ้าหมายเลข แปดครับ เก้าห้าแปด อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องเก้าห้าแปดครับท่านผู้ชมนี่คือนี่คือเลขไทยเออรางวัลที่หนึ่งสามตัวปู่พญาเต่าผลหยิบให้เป็นของคนปีใหม่บัตรที่นี่ พ่อทองแหล่คนเดิมขอปูอีกสองตัวล่างนะครับเนาะหยิบมาเลยครับสองตัวล่างเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งโอ้ยสองตัวล่างเลขท้ายงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปู เห็นกันท่านหมายเลขของสองตัวล่างเอ้า แน่งแน่งแน่ง หมายแรกของสองตัวล่างปูพญาเต่าหยิบไห่ย่างขักย่างไว้หมายเลข ฮ่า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 ครับ หมายเลขห้าปูพญาเต่าเอ้าที่นี่ แนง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  อันใดก็เกิดขึ้นใด ปูพญาเต่าแนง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 อ่ะ อันใดก็เกิดขึ้นใดบัดที่นี่ต่อจากเก่าหามาปูเป็นไม่ห่วย มันเป็นบ้าแล้วบอกคอย เออ เดี๋ยวกัน บ่หัน เออเลขอันนั้นเนี่ย พอต้องเรียกสับสนหรอกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งพอต้องเรียกเขย่าได้เก้าห้าแปดบัดที่นี่เลขสองตัว บ่หันหกอะไรไม่เดียวเนาะแต่หาเอ้า สับสน บัดที่นี่เลขสองตัวต่อจากหามาปูอ่าต่อจากหามาเป็นเลขสองตัวตัวตัดสินเชิญครับท่านเอ้า แน่งแน่งแน่ง เลขท้ายสองตัวหมายที่สองหมายตัดสินหมายเลข เจ็ดครับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ ออกมาแล้วหนึ่งเจ็ดหาเจ็ดบ่หันบัดที่นี่หาเจ็ดสองตัวลางนะครับเนาะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนน ชมด้วยความบันเทิงความเชื่อส่วนบุคคลนี่มูเจ้าเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางให้เบิ่งไว้ว่ามันคือเออ พี่น้องส่งมาให้จากมองนี้มองหันบ่มาที่นี่ก็ทำว่าเบิ่งขอรอกแคลบ่เบิ่งหลายครับเอาซ้ำนี่แล้วก็ถ้าเบิ่งเบิ่งเลขทูปเพิ่นหยิบให้สองอันพุ่นเนาะครับเนาะ อันเลขเสี้ยมซี่ก็ทั้งสามตัวสองตัวเลขทูปที่แรกเพิ่นหยิบไปหาเพิ่นตัว มาที่นี่ขอเพิ่นลดลงมาเหลือสองคนนะเอาสองกับสองเนาะครับเนาะเบิ่งแต่เลขทูปกับเลขเสี้ยมซี่ก็เหลือกินแล้วผู้เจ้าท่านผู้ชมอืมแนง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 กับพอทองแลนี่เจ้ามาที่นี่มาเบิ่งขอดอกแคลน้ำกันท่านผู้ชมเบิ่งขอดอกแคลแล้วโน่นนี่นั่นแล้วกันสิลาเอ๋ยลา อืมยืนต้นเป็นลำไม้ไผ่แล้วก็เหลาลงไปกลายเป็นอืมอืมอืม เดี๋ยวไปเจ้าที่ว่าไปแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ย เจ็บพอเขา โอ้ยเจ็บอันนี่แหละครับ ขากะจังสี่ละ หน้าหนาวจังสี่นี่ไปใส่มาใส่ลำบากแน่ครับพอทองแลคนเดิมเป็นนี่ขาขังนี่ ขอโทษนะครับ บงนี้นี่เละเลยเด้เกิดอุบัติเหตุนี่ซื้อนี่ นี่ซื้อ นี่เล็กนี่ เล็กเล่น ขาพอทองแลครับไป มาปฏินี้มาขอพร้อมกันท่านผู้ชม เบิ่งเบิ่งขอหลอกแคแลกันนะ เนาะครับเนาะช่องพอทองแลคนเดิม ด้วยผ่านบ่ได้เลยงวดนี้พอทองแลกระปูหอยเตาจัดให้หมูเจ้าย่างคักเนาะครับเนาะ โอ้ยครับบัดที่นี่ไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งว่าพอทองแลสิพาหมูเจ้าไปซองเบิ่งหมู่ใดอันนี้คือเลขเข่าครับเลขเข่าที่ว่า โน่นนี่นั่นมาขอกับลูกอามตะกี้ว่าเข่าเห็นเข่าได้หลายจังใดนะครับเบิ่งเอาเด้อครับนะผู้ใดเห็นจังใด อืมเห็นจังใดก็ที่จริงอ่ะผมก็บ่อยากซองหรอกครับไปบ่ซองดีกว่านะ นี่ถ้าเบิ่งเลขทูปก็หมายกันที่เบิ่งหรอมา เบิ่งครับเพิ่นยิ้มให้สองอันบ้างหัน นี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวหมายพันเบิด ยังว่ากัน นี่ก็อย่าลืมนี่ สี่แปดหยังนี่ สี่แปดหนึ่งถึงท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเกิดได้ขึ้นไว้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทวงเลขตรงนี้ให้ ผมนั่งผมเห็นเลขนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิทวงให้นะครับเนาะ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมสตอบน้อยเดี๋ยวผมจะเอาขากล้องขึ้น มาบัดที่นี่ ติดซองเลขอันนี้ก่อนเราจะมาเบิ่งเลขธูป เลขหางประทัดเนาะอืมเบิ่งนี่ยังเนี่ย นี่เลขหางประทัดอืม ท่านผู้ชม เจ็ดเก้าสองกับศูนย์ห้าท่านผู้ชม นี่แหละครับอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกนี่เจ็ดเก้าสองกับศูนย์ห้าอันนี้คือคือเลขเออหางประทัดอีกใบหนึ่งใส่ละอีกใบหนึ่งมีบ่แรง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 เบิ้งแล้วเด้อเบิ้งแล้วเด้อใบหนึ่ง เลยบ่ แรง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  ก็มีอยู่ใสอีกหน่อนี่ครับ นี่มีอยู่หกหนึ่งเจ็ดกับสี่สี่ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระเบิดเท่านั้นบัตรที่นี่มาเลขประจำตัวปู ปึ๊บ นี่เป็นเลขประจำตัวปูเออ นี่ครับนี่ เก้าเด็กเก้ากับหาสองนี่ครับเออให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับด้วยมีสามอันเท่านั้นละหางประทัด อ่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระเบิดเท่านั้นไปขอแคลอ้อมจังหน่อยยางอ้อมรอบหนึ่งหลายบัตรที่นี่ก็จังมาเบิ่ง เลขอันนั้นน้ำกันเลขทูบนี่ไป ครับเบิ้งน้ำมูลนี่จะก่อนนี่ท่านผู้ชม นี่นะครับบริเวณปู่พญาเต่าศาลปู่พญาเต่า ซองให้หมู่เจ้าเบิ้งเป็นแนวทางหมู่เจ้าเห็นบ่คติเป็นโชคเป็นลาภนี่ซองว่าว่าแวบๆก็ก็เห็นก็จำได้เด้เนาะครับเนาะอืม บ่จำเป็นที่ซองโดนบ่ได้ดอกเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้แล้วล่ะ อืมเบิ้ง ในซอกนี่มีบ่ เห็นยังไงก็อยู่ในซอกเด้อเป็นตัวไหน เนาะครับเนาะนั่นผมต้องระวังตะงาไม้แล้วสิ นี่ผมอยู่นี่ นะครับเนาะ นั่น ลมมาลมแห้งครับท่านผู้ชม ลองเลยครับนะ ลมแห้งท่านผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะอากาศเปลี่ยนนะครับเนาะช่องฟ้าทองแหล่คนเดิม อย่า เป็นนี่หยังอยู่ดีสำบายโรคภัยไข้เจ็บบ่อยมีหรอกครับ นี่เบื้องข้างหลังกันนะมีหยังมีบ่ อยู่ในพื้นในหยังนะท่านผู้ชมเห็นยังไงคือจังสั่นเห็นจังสั่นคือจังได เบื้องคักๆอืม นะครับเนาะ เอา เจ้าอันใดเป็นสิเป็นตัวเลขเป็นแนวทางก็ให้เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ บ่ให้บ่เบิ่งหลายปานใดดอกพอท้องแลบ่คอลอเคแลนี่บ่ปานใดนะครับเด้อเพราะว่าหนักพอพอท้องแลนี่สิมัก เลขถูกก็เลขเซียมซี่มากกว่าเนาะครับเนาะใจพอท้องแลว่าทีนี้เอามาเบิ่งโตเพิ่นกันนะนี่ตัวปู่พญาเต่ามาขอครับบางคืนกับหนุ่มอามนี่โอ้ยเพิ่นหันหน้าไปใส่ผู้นี้ผู้นั้นครับท่านผู้ชมนี่ครับยุคข้อเพิ่นนี่หมู่เจ้าเห็นเป็นเลขหยังกะวานไปนี่ครับ พอท้องแลก็บ่เห็นหยังดอกก็เห็นแต่หนึ่งแปดละอยู่หม้องข้อเพิ่นจบข่าวเนาะอ่ะไป อืม เบื้องหลายยายห้างหลายเบื้องหลายก็เห็นหลายเด่นแนวมูนี่ <coughs> นะครับเนาะ เบื้องที่นี่เห็นอยู่ดอกกระดองเตา นี่เห็นเลขอยู่ดองเตานี่หกเก้าหาครับท่านผู้ชม นี่เห็นเลขอยู่ดองเตานี่หกเก้าหานี่ผมเห็นอยู่นี่ นี่หกเก้าห้าแล้วครับเนาะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระเบิดเท่านั้น ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาแม่นคือพอท้องแลว่าบ่หมู่เจ้าเห็นแตกต่างก็นั่นก็บ่ว่ากันนะครับเนาะว่ากันไปนี่ นี่บ่นั่นหลายอืม นะครับเนาะ นี่อ้อมอ้อมนี่ก็พ่อเลย เพิ่นให้เราเด้เนาะครับเนาะเบิ่งพ่อมาเบิ่งอันนี้ก็นะ นี่พ่อสอเพิ่นนี่มองหันออกมาเด้ในงวดที่ผ่านมานั่นนี่มีหามีเกตมีซีเดี๋ยวผู้ชมห้าสี่เกตนี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ห้านี่สี่เกตนี่ แล้วนี่นี่อยู่นี่ประจำเพิ่นเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระบบเท่านั้นอันนี้เกิดขึ้นได้ครับ อืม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 แม่นหยังอยู่นี่เนี่ยสี่ศูนย์ติเอาวางกันไป ซ่องเบิดได้บ่ต้องแลว่าถ้าเห็นวะเนาะครับเนาะ ว่าถ้าเห็นส่องให้หมูเจ้าเบิ่งเออเออเอออย่างเร็วอย่างไว นี่ครับ ไหน คือบ่ ของจักสู้แล้วตัว พอผู้สาวลงมา เออลงมา พอผู้สาวลงมา เบาหมองกับเบาใช่ เบาหมองผ้าเบาใช่ไปกีบสาว พอขึ้นไปแล้วให้เบาใช่ถ่ายอยู่ลาง เบามองขึ้นไปพอผู้สาวยางสวนลงมาเขาปล่อยเพิ่นปล่อยให้ผู้สาวผู้บ่าวเขากีบกัน เบาใช่ว่าเป็นหมู่ว่าเป็นเบามองเต้นกอดข้อพอผู้สาว เป็นไดเคยพอนะ คือบ่ของพอนะ เออ จักสู้แล้วสมัยนั้นเป็นตะเกียงเด้ เป็นตะเกียงเนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่าจักสู้แล้วแล้วอ้าย ผอยผู้ใดมาเต้นกอดข้อกูสิว่าได้บุ <laughs> เนาะครับเนาะเพิ่นบ่ฮู้เด้เป็นไดเคยคือบ่ของพอนะเพิ่นก็ว่า จักสู้แล้วเมียนคือเพิ่นหรือว่าเพิ่นบ่ฮู้เด้อ่ะมาทุยมมาที่นี่ อีหยังก็เลขทูบอยู่ซ้ายมือท่านผู้ชมนี่หนึ่งศูนย์สองอยู่ขวามือ สามเก้าหนึ่งเออสามเก้าหนึ่งคือแปดเก้าหนึ่งอ่ะให้เบิ่งคักๆข่อยบ่ท่วงดอกข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาหนึ่งสองสามอึ๊บ อ่ะ ผู้ชมเบิ่ง ซ้ายมือหนึ่งศูนย์สองใช่ไหมจ๊ะเบ้ยเบานี่ครับเนาะ หนึ่งศูนย์สองกับสามเก้าหนึ่งสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระเบิดตอนนั้นท่านผู้ชมเลข ธูปปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์มอบให้ท่านผู้ชมช่องพ่อทองแหล่ทั่วโลกเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ให้หมู่เจ้าได้โชคมันมันได้ร่ำได้รวยเฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆกับปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้มาตลอดผมพ่อทองแหล่คนเดิมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเออขอขอบคุณปู่ย้อนหลังหรือ ย้อนหลังที่ผ่านมาทั้งปีให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิมหรือหนุ่มอาร์มมาวินชาแนลเออป้าต่อยคนมีเซนส์ที่มาขอลูกในบ้านวานในสวนให้เขาทุกงวดนะครับเนาะ ผมขออวยพรให้ปู่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ปู่เฮงเฮงรวยมีบารมีสูงขึ้นให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมกับ เอฟ ซี เพิ่นตลอดไปให้ถูกเขาทุกงวดสามตัวและสองตัวที่พ่อทองแหล่มาหอดมาถึงเนาะครับเนาะ งวดนี้ละนี่ละปู่ที่ให้แล้วเนาะเออหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองกับสามเก้าหนึ่ง นี่คือเลขเออทูบบัดที่นี่สิขานได้บัดที่นี่แนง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 อ้าวบัดที่นี่ตั้งนา ล่า อ่าครับพอทองแหล่คนเดิมผมกศิล่าไปได้ภาพนี้ผมสิขานเลขทูบเลขเซียมซี่ปู่พญาเต่ามอบให้สามตัวและสองตัวเลขเซียมซีปู่พญาเต่ามอบเป็นรางวัลใหญ่ให้เป็นของขวัญปีใหม่ท่านผู้ชมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเลขสามตัวคือ เก้าห้าแปดนี่คือเลขเซียมซี่สามตัวพอทองแหล่ขยะขยาวแล้วก็สองตัวก็คือ เอ่อหาอย่างนอ บ่หันไหมท่านผู้ชมห้าเจ็ดครับเลขสองตัวเลขเซียมซี่เพิ่นหยิบให้ห้าเจ็ดมาที่นี่เลขทูบเอ่อหนึ่งศูนย์สองกับ เอ่อสาม เก้าหนึ่งนี่ครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นขอให้หมู่เจ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมปู่พญาเต่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิมสิไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆมันหมานกันทุกงวดตลอดไปนะครับเนาะ บัดที่นี่ผมพ่อทองแหล่คนเดิมสิอวยพรปีใหม่ให้ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก อยู่ดีมีแห้งความสุขความเก็บใหญ่ใดความไข่ไว้มีอย่าเก็บอย่าจนจก มือเอามือจกไปกระเป๋ากางเกงถึงกระเป๋าเสื้อกระเป๋าใดมีตั้งเงินแบ่งห้าร้อยแบ่งพันเอ่อความเก็บบ่มีดอกโรคภัยไข้เก็บนี่ปัดให้หนีเบิด เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมอยู่ดีมีสุขพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตลอดไปบ่มีอีหยังของข้าให้มันลื่นตลอดทำอะไรก็ให้มันเอ่อขึ้นจะให้มันตกให้ค้าผู้ใดเพิ่นค้าขายให้เพิ่นค้าขายดีเอ่อปีใหม่นี่นะครับเนาะช่วงปีใหม่ ผู้ใดเฮ็ดจังไดให้เพิ่นขึ้นบึบบึบบึบให้เพิ่นร่ำรวยเห็นเงินเห็นทองหรือว่าซื้อโชคเสียงโชคเสียงลาภกับปู่พ่อทองแหล่คนเดิมที่พาไปหาสารต่างๆ บูเจ้ามักเออบูเจ้ากัดเอ่อใส่ไปเลยเลยว่าก็ได้เป็นรางวัลใหญ่เอ่อคนเฮาบัดสิมีบ่ยากครับอ่าพ่อเอาเท่านี้แหละครับมื้อนี้ คนขิ้งลุกทั้งหนาวผมพ่อทองแหล่คนเดิมขอล่าหมู่เจ้านะครับเนาะนี่ละก็คือเว้าให้ฟังนะครับเออนี่ละรักทุกคนพ่อทองแหล่คนเดิมอูนี่ละปีใหม่นี่ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมให้เฮงๆรวยๆปังๆตลอดไปกับ เอฟ ซี ให้เพิ่นถืออย่างคักเนาะครับเนาะ บัดที่นี่พ่อเอาตำนี้ละสิไปหากินเขา เขาจะได้ระบายเราต้องได้คำเราต้องได้ไปหากินข้าวแรงดิมีบายดอกครับได้บายหลายโมงแล้วล่ะเอาตำนี้ละ ก็พอทองแหล่ก็เว้าหลายจะเว้าหลายหลายก็จังละมันติดลมหาลังเทือก็ได้เอาตำนี้ละเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆสวัสดีครับไปอืม